สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ดาวก็พามาดูนะคะ ต้นทุเรียนนะคะ ที่ได้ปลูกเอาไว้ก็หนึ่งเดือนนะคะ อยู่ที่หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ต้นทุเรียนตรงนี้ที่ดาวได้ให้ดูอยู่นะคะ เป็น ไม่ได้เป็นทรงกระโดงนะคะ สังเกตดูกิ่งได้เนาะก็จะเป็นกิ่งข้างทั้งหมดนะคะ กิ่งข้างก็จะแตกได้แค่ข้างเดียวแบบนี้นะคะ ฝั่งฝั่งสองฝั่งที่แตกไปนะคะการสร้างยอดใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกไปหนึ่งเดือนนะคะ ที่สำคัญก็คือต้นทุเรียนตรงนี้โดนแมลงมากินใบพรุนหมดนะคะ เนี่ยนะคะดาวให้ดูเนาะ ใบพรุนหมดเลยนะคะ ใบแบบเป็นรูหมดเลยทั้งหมดนะคะ ทั้งต้นเลยทุกใบนะคะ ไม่มีไม่เหลือใบที่ดีๆเลยเนาะ ก็จะมากินหมดเลยนะคะ เป็นแมลงช่วงกลางคืน แมลงที่กินใบช่วงกลางคืนจะเป็นแมลงตัวโตนะคะ ทีนี้นะคะการที่จะรักษาพวกแมลงกินใบแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมลงหนอนเพี้ยนะคะ เพี้ย เพี้ยไก่แจ้นะคะ หรือว่าจะเป็นเพี้ยไฟพวกนี้นะคะ แมลงตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ที่ชอบมากัดกินใบช่วงกลางคืน ถ้าช่วงกลางคืนเนี่ยใบจะพังหมดนะคะ ใบจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ใบจะเป็นรูพรุนแบบนี้นะคะ ก็ใช้ยากำจัดเลยนะคะ ใช้ยากำจัด แบบชนิดที่แบบรุนแรงเลยนะคะ ฉีดแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งแบบนี้ก็หายเลยนะคะ ก็ไปเลยเนาะ ของดาวเนี่ยก็จะใช้ตัวยากำจัดเหมือนกันนะคะ มาฉีดกำจัดแค่หนึ่งครั้ง ฉีดแค่หนึ่งครั้งนะคะ พวกแมลงพวกเพลี้ยพวกนี้ก็จะไม่มารบกวนอีกเลยนะคะ ต้นทุเรียนของเราใบที่โดนกินไปแล้วก็กินไป ใบก็จะทะลุแบบนี้ ส่วนใบใหม่ก็จะได้สร้างยอดใหม่ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ การสร้างยอดใหม่ของต้นทุเรียนก็จะสร้างยอดใหม่ได้สมบูรณ์แบบนี้นะคะ อันนี้คือยอดใหม่ที่สร้างมา ตอนนี้ไม่มาแล้วนะคะ ตัวแมลงตัวเพลี้ย ถ้ามาก็จะมากินยอดอ่อนตรงนี้หมดแล้วนะคะ ก็คือเราได้ฉีดตัวยาเป็นตัวยากำจัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าไม่ฉีดป่านนี้ยอดคงไม่เหลือออกมาแบบนี้เนาะ จะกินหมดเลย ยิ่งยอดอ่อนๆแบบเนี้ย แมลงจะชอบมากนะคะ มันจะมีรสหอมนะคะ ทุเรียนที่กำลังแตกยอดใหม่เนี่ยเขาจะมีรสหอม แมลงจะรู้รู้ดีมากนะคะ ทุเรียนแปลงไหนที่แบบเริ่มแตกยอดแบบเนี้ย มันจะมีกลิ่น มีกลิ่นให้กับแมลงนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นให้กับคนนะคะ แมลงเขาจะรู้นะคะ ก็จะบินมาแล้วก็กัดกินยอดหมดนะคะ ทีนี้ถ้าไม่ฉีดยาให้นะคะ ยอดไม่สามารถที่จะออกมาได้แบบนี้ แตกยอดมาปุ๊บ มันก็จะมากัดกินนะคะ แตกยอดออกมา แตกใบออกมาก็จะมากัดกินพรุนแบบนี้นะคะ ทีนี้ พอเรามาเห็นว่าเนี่ยใบทุเรียนของเราเนี่ยโดนแมลงกัดกินพรุนหมดก็จะใช้ยากำจัดมาฉีดเลย ครั้งเดียวนะคะ ครั้งเดียวก็จะไม่มารบกวนอีก การสร้างยอดใหม่ของทุเรียนก็จะได้สร้างยอดใหม่ขึ้นมาแบบสวยงาม ใบเก่ามันก็จะพรุนแบบนี้แล้ว เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ อย่างมากก็ตัดใบทิ้งไปนะคะ ตัดใบทิ้งไปหรือไม่ใบเขาก็จะร่วงจะตกเองนะคะ ต้นพันธุ์ของเราก็ยังไม่ตายนะคะ เพราะว่าพวกแมลงพวกนี้มันจะกินแค่ใบนะคะ มันกินแค่ใบ ส่วนยอดใหม่ก็ยังสร้างขึ้นมาได้อีกนะคะ ถ้าเราแบบ มาฉีดยาให้บำ ฉีดยาให้นะคะฉีดยาเพื่อกำจัดตัวตัวแมลงตัวหนอนพวกนี้ออกไปยอดใหม่ก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้อีกนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะไม่ต้องมานั่งจับแมลงทีละตัวทีละตัวนะคะเพราะว่า แบบนั้นเราคงจับกันไม่หมดนะคะเพราะว่าแมลงจะมาช่วงกลางคืนด้วยมาช่วงกลางคืนเราก็มาเฝ้าจับแมลงก็ยากอยู่นะคะทีนี้ใช้ยากำจัดเลย ยากำจัดหายาที่ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพันธุ์นะคะฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยต้นพันธุ์ของเราใบไม่เหี่ยวยอดไม่เหี่ยวนะคะขณะที่เขาสร้างยอดอ่อนแบบนี้เราก็ฉีดได้นะคะเพื่อที่จะ รักษา ยอดแล้วก็ใบใหม่เอาไว้ไม่ให้แมลงเนี่ยมากัดกินอีกนะคะไม่งั้นนะคะถ้าเราไม่ฉีดยานะคะเราไม่ฉีดยา แมลงก็จะมากัดกินยอดหมดนะคะจะไม่เหลือให้ยอดให้สวยงามแบบนี้ได้นะคะใบเก่าไม่สวยงามนะคะทะลุหมดกินพลูงพลูงหมดเลยนะคะแต่ยอดใหม่ก็สวยงามนะคะตอนนี้เราก็ได้ฉีดยาไปแล้วนะคะแมลงก็ไม่มารบกวนแล้วยอดใหม่ก็ยังเหลือสวยงามอยู่ส่วนใบเก่าก็ปล่อยไปเลยนะคะ ใบเก่าก็ก็ปล่อยไปแบบนั้นเลยเพราะว่ามันไม่สวยงามแล้วนะคะมันไม่ร่วงมันก็จะ มันร่วงมันก็จะหายไปก็จะสร้างใบใหม่ๆได้สวยงามแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับของเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ใบโดนกินพรุนแบบนี้ก็ลองหาใช้กันดูนะคะเป็นตัวยากำจัดแมลงโดยตรงเลยนะคะก็หลายๆท่านนะคะที่ส่งภาพมาให้ดูในไลน์บอกว่าทุเรียนเนี่ยโดนแมลงกินพรุนหมดนะคะใบแบบนี้เป็นอะไรนะคะใบแบบนี้ตอบได้ตรงนี้เลยนะคะว่าโดนแมลงกัดกินนะคะพรุนหมดแบบนี้ไม่มีอะไรไปได้นะคะแมลงกัดกินนะคะกินเจาะรูพรุนหมดเลยนะคะ แล้วทีนี้เรามาฉีดยาที่กำจัดให้นะคะก็สามารถจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้แบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะก็ดูแลแค่นี้นะคะถ้าทุเรียนเป็นแบบนี้ก็ใช้ยากำจัดเลยนะคะยากำจัดโดยตรงนะคะยากำจัดโดยตรงจะฉีดแค่หนึ่งครั้งจะมีกลิ่นเหม็นพวกพวกแมลงพวกนี้มาเกาะแล้วมันก็จะไม่มาอีกถ้ามันมากัดอีกมันก็จะต้องตายนะคะเพราะว่ากลิ่นของยาพวกนี้เป็นเป็นยาอันตรายนะคะมากัดกินก็ตายคนใช้ก็ต้องปิดปากปิดจมูกด้วยนะคะ ค่ะก็ลองลองทำกันดูนะคะหายามากำจัดซะนะคะที่ใบพรุนแบบนี้ใบพรุนเพราะว่าเป็นพวกเชื้อราเป็นพวกแมลงมากัดกินนะคะก็รักษาได้ง่ายๆนะคะฉีดแค่ครั้งเดียวก็จะไม่มารบกวนอีกนะคะใบก็จะสร้างยอดใหม่ได้แบบนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะดาวพามาดู วิธีการรักษาต้นทุเรียนที่โดนแมลงกัดนะคะ ก็รักษาเพียงแค่นี้ไม่ยุ่งยากนะคะดูแลง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องไปกังวลใจว่าจะทำอย่างไรดีนะคะก็ลองหาใช้กันดูนะคะก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะอย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ